ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมกัปตันเดียในช่องกัปตันเดียพาบินนะครับ วันนี้จะพาทุกท่าน บิน F-16 นะครับ บินไปเที่ยวกัมพูชากันนะครับ มี 2 สถานที่ที่ผมจะไปในวันนี้ก็คือพนมเปญแล้วก็ จังหวัดพระสีหนุครับหรือว่าสีหนุวิว ด้วยเครื่องบิน F-16 นะครับ ซึ่งวันนี้มีข่าวดีนะครับ กองทัพอากาศไทยเราได้จัดซื้อ เครื่องบินนะครับที่มีฉายาว่า Tanker นะครับหรือว่าเครื่องบิน ที่เอาไว้ ให้เครื่องบินรบได้เติมน้ำมันกลางอากาศนะครับ ผมเห็นหลายท่านนะครับ มาคอมเมนต์ว่า บินไกลขนาดนั้น นะครับ บินไปถึงได้ยังไงด้วยความเร็วสูงสุดบินแบบ after burner ด้วย ต้องขอบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าผมบินด้วย Flight Simulator นะครับเครื่องถ้าเครื่องน้ำมันหมดปุ๊บผมก็กดเติม แบบ ในเกมได้เลยไม่มีหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องบินจริงเนี่ย ก็ต้อง ดูว่า นักบินเขาก็ต้องมีการคำนวณนะครับ เครื่องบินที่จะบินไปแล้วก็บินกลับ นะครับ ให้น้ำมันเหลือเพียงพอ กำหนดความเร็วกำหนดหลายๆอย่างนะครับ ผมอาจจะไม่รู้ในเชิงลึก แต่ว่ากรณีนี้คือบินเพื่อฉลองนะครับ กองทัพอากาศไทยเราจะซื้อเครื่องบินแบบ Tanker นะครับ คือมีน้ำมัน บรรทุกน้ำมันนะครับ แล้วก็ให้เครื่องบิน F-16 เราได้เติมน้ำมันกลางอากาศ นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนไทยทุกคนด้วยนะครับ ที่จะ ได้อาวุธยุทโธปกรณ์มาเพิ่มนะครับ ป่านนี้ทางเขมรกัมพูชานั้นคงแบบ มองตาปริบๆแล้วนะครับ ในขณะนี้ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะทำการบิน F-16 ไปที่พนมเปญนะครับ เพื่อเป็นการฉลอง นะครับ โอเคนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบิน F-16 นะครับ เดี๋ยวเราจะผมชอบเครื่องบิน F-16 ตรงที่อย่างนี้แหละครับ ก็คือมันโล่งๆ มันไม่มี ไอ้พื้นที่ที่แบบอย่างเงี้ยนะครับ คือเราสามารถมอง ได้เต็มๆตรงนี้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้อง มีอะไรมาบดบังสายตานะครับ เดี๋ยวผมลดเสียงลงนิดนึง เสียง F-16 มันดังไป โดยที่ไม่มี อะไรมาบังนะครับ มันคือมันเห็นโล่งๆแบบนี้เลย เป็นหลังคาโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่แหละครับที่ผมชอบ F-16 อีกอย่างหนึ่งนะครับผม เอาละครับ ผมก็จะทำการบิน ด้วยความเร็วสูงสุดนะครับ บินไปที่กรุงพนมเปญนะครับ ท่านใดที่ ยังไม่เคยเห็นมุมมอง F-16 นะครับ ก็สามารถดูชมได้ บางท่านบอกว่ามันไม่สมจริงอย่างนั้นนี่ก็ มันมีเกมอื่นที่สมจริงกว่านี้ครับ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะบิน ไปยังเมืองต่างๆแบบ Flight Simulator ได้เนาะอันนี้คือเขาจำลองมาจากแผนที่โลกจริงๆเลยนะครับก็คือพื้นที่ด้านล่างเนี่ย เขาจำลองมาจาก Google Map จริงๆเลยนะครับผม มีบางพื้นที่เช่นโซนยุโรปโซนอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับตึกรามบ้านช่องเนี่ย เขาจำลองมาจากตึกจริงเลยนะครับ ไม่ได้จำลองเฉพาะ ภาพบนอากาศเท่านั้นนะครับภาพจากดาวเทียมเท่านั้นแต่ว่าตึกรามบ้านช่องเนี่ย เหมือนจริงเลยนะครับเหมือนจริงเลย แต่ก็มีบางเมืองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโซนเอเชียเราเนี่ยยังไม่มีนะครับ แล้วก็ปราสาทนครวัด นะครับผมบินไปดูแล้วอันนั้นเขาก็จำลองมาเป็นโมเดลขึ้นมาเลยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเยี่ยมสวยงามนะครับผม โอเคครับ บางท่านที่สงสัยว่าทำไมบินไปไกลได้นะครับแบบไม่เติมน้ำมันนะครับอันนี้โปรแกรม Microsoft Flight Simulator นะครับไม่ต้องเติมน้ำมันกลางอากาศก็สามารถกดเติมได้จากตรงนี้เลยนะครับผมตอนนี้น้ำมัน ครึ่งถังนะครับผมบินมาแบบสบายๆเลย ครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel กัปตันเดียนะครับหรือว่าถ้าอยากจะสนับสนุนโดยการ donate ก็สามารถสแกน QR Code ที่มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ ผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับสนับสนุน ช่องเพื่อทำคอนเทนต์ในคราวต่อๆไปนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆยอด donate ที่เข้ามานะครับผมเห็นหลายๆท่านนะครับ ก็ donate มาให้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าท่านอยากจะส่งสลิปให้ก็สามารถที่จะ เข้าไปที่แฟนเพจนะครับผมเพิ่งมีแฟนเพจนะครับเพิ่งสร้างวันนี้นี่เองนะครับก็คือเพจกัปตันเดียพาบินนะครับสามารถ search ใน Facebook หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปแฟนเพจพูดคุยกันได้ อยากจะให้บินไปที่ไหนนะครับหรือว่าอยากจะ สอบถามอยากจะลองซื้อให้ลูกให้หลานลองเล่นดูนะครับก็สามารถที่จะ ปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำอุปกรณ์ให้ ว่าต้องใช้อะไรบ้างในการบินในครั้งนี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้าถึง การบินได้นะครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักบินจริงๆนะครับอาจจะใช้ความรู้นิดหน่อยนะครับ อาจจะศึกษานิดหน่อยมีอะไรที่เราต้องศึกษาเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ แต่เชื่อว่าทุกท่านน่าจะบินได้นะครับผมอยากเห็นคนไทยบินได้ เป็นคอนเซปต์ของโฆษณาสมัยก่อนเนาะ โอเคนะครับตอนนี้เรากำลังบินไปพนมเปญนะครับผม โอเคนะครับอย่าลืมไปติดตามแฟนเพจให้กับกัปตันเดียด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับหน้าเพจแบบนี้เท่านั้นนะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับสามารถกดเข้าไปแล้วก็ท่านใดที่เคย donate ให้ผมก็สามารถที่จะ ส่งสลิปมาให้กัปตันเดียได้รับชมวันนั้นผมอาจจะเอาชื่อของท่านมาขึ้น ในคลิปเพื่อขอบคุณนะครับอีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถที่จะ สแกน QR Code นะครับหรือว่าส่ง กดเป็นเลขบัญชีก็ได้นะครับ
ทัพฟ้าซื้อบินรบเติมน้ำมัน F-16 กลางเวหา บินไปถล่มปืนใหญ่ทหารเขมรสมัยสงครามโลก เพราะเทียบกันไม่ติดฝ่ายกองทัพบกกัมพูชาไปขุดมาจากกลุ่
โอเคครับบินแบบยาวๆ
ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานอัตโนมัติ M1939 เป็นปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานขนาด 37 มิลลิเมตรที่พัฒนาขึ้นในยุคสหภาพโซเวียตช่วงปลายทศวรรษที่ 1930 ซึ่งใช้พื้นฐานมาจากปืนโบฟอสของสวีเดน ปัจจุบันสวีเดนเจ้าของนวัตกรรมกิฟเฟนที่ไทยซื้อมาถล่มฐานที่มั่นทางทหารกัมพูชาเลิกใช้ไปนานแล้ว เหลือแต่กองทัพกัมพูชายังอนุรักษ์วัตถุโบราณสมัยสงครามโลกโคตรเก่าเก็บ ปืนรุ่นนี้เริ่มประจำการในปี 1939 และได้กลายเป็นอาวุธสำคัญที่ถูกใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 บนแนวรบด้านตะวันออก โดยมีประสิทธิภาพสูงในการยิงสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดดำดิ่งและอากาศยานที่บินในระดับความสูงต่ำถึงปานกลางในยุคนั้น นอกจากนี้ยังสามารถใช้ยิงต่อสู้กับเป้าหมายภาคพื้นดินที่มีเกราะเบาได้อีกด้วย ปืน M1939 มีอัตราการยิงที่ 160 ถึง 170 นัดต่อนาที แต่เนื่องจากต้องป้อนกระสุนด้วยซองคลิปขนาด 5 นัด ทำให้อัตราการยิงที่ใช้งานจริงอยู่ที่ประมาณ 80 นัดต่อนาที มีความเร็วต้นของกระสุนอยู่ที่ 880 เมตรต่อวินาที และมีเพดานบินยิงสูงสุดประมาณ 4 กิโลเมตร ปืนที่ติดตั้งบนฐานล้อเลื่อนแบบ 4 ล้อที่สามารถกางค้ำยันเพื่อสร้างความมั่นคงในการยิงได้ 360 องศา ใช้พลประจำปืน 8 นาย จำนวนการผลิตทั้งหมดในโซเวียตยุคนั้นประมาณ 20,000 ชุด กองทัพกัมพูชาเปิดกรุปืนใหญ่รุ่นนี้มาปัดฝุ่นและซ่อมบำรุงหมายจะเอามาสอย F-16 และกิฟเฟนของกองทัพไทย ซึ่งเทียบกันไม่ติด F-16 มีเรดาร์ขีปนาวุธสามารถยิงได้ระยะ 160 กิโลเมตร และกิฟเฟนมีเรดาร์สามารถเห็นได้ระยะ 300 กิโลเมตร ขีปนาวุธหลัก 100 กิโลเมตรบวก ปืนรุ่นนี้ของกัมพูชาจะสู้ได้อย่างไร กองทัพกัมพูชาไปงัดปืนใหญ่หมายจะเอามาสอยบินรบไทย ขณะที่กองทัพอากาศไทยในฐานะลูกค้าชั้นดีของสหรัฐ เพิ่งเปิดตัวเครื่องบินลำเลียงและเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศแก่ F-16 และกิฟเฟน Airbus Air 330 สันสับแสงทางทหารเรียกว่า Air Tanker งานเปิดตัวระดับแม่ทัพฟ้ามาเองพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศ ได้จรดปากกาจัดหาเครื่องบินจากบริษัทแอร์บัสเพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการลำเลียงได้แก่ การบรรเทาสาธารณภัย การช่วยเหลือประชาชน การเติมเชื้อเพลิงทางอากาศ และการรับส่งบุคคลสำคัญ VIP การเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศให้กับเครื่องบินกลางอากาศหรือที่รู้จักกันในชื่อ Air Tanker เกิดขึ้นจากความต้องการการขยายระยะการบินของเครื่องบิน โดยใช้เครื่องบินขนาดใหญ่หนึ่งลำทำหน้าที่เป็นแทงเกอร์หรือเครื่องบินขนน้ำมัน คล้ายกับปั๊มน้ำมันลอยฟ้า เพื่อให้เครื่องบินขนาดเล็กสามารถเติมเชื้อเพลิง กลางทางระหว่างขาไปหรือขากลับได้ การเติมเชื้อเพลิงให้กับเครื่องบินกลางอากาศนั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่ในยุคบุกเบิกการบินแล้ว ตั้งแต่ในช่วงปี 1920 เมื่อมีการสาธิตการทดลองถ่ายน้ำมันระหว่างเครื่องบินสองลำที่บินประชิดกัน เพื่อพิสูจน์ว่าการเติมเชื้อเพลิงให้กับเครื่องบินกลางอากาศนั้นเป็นไปได้ อย่างไรก็ตามการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศในยุคดังกล่าวเป็นเพียงแค่การทดลองเล่นๆว่าเป็นไปได้หรือไม่ แต่การจะนำมาใช้งานจริงนั้นยากและซับซ้อนเกินไป จึงทำให้การเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศในยุคดังกล่าวได้มีความสำคัญต่อวงการการบินมากนัก ข้ามมาในยุคสงครามเย็นที่มีความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตกำลังดุเดือด ทั้งสองฝ่ายต่างต้องการเครื่องบินที่มีระยะการบินที่ไกลขึ้น นั่นเป็นเพราะว่ายิ่งเครื่องบินมีระยะบินมากเท่าไหร่ก็สามารถทิ้งระเบิด เช่นระเบิดปรมาณูลึกเข้าไปในเขต ของศัตรูได้มากยิ่งขึ้น ในขณะที่สามารถลดระยะประชิดระหว่างฐานทัพอากาศกับประเทศคู่อริได้เพื่อลดความเสี่ยงจากการโจมตีจากข้าศึก แต่การเพิ่มระยะการของเครื่องบินทิ้งระเบิดนั้นจำเป็นต้องเพิ่มขนาดของเครื่องบินที่เมื่อถึงจุดหนึ่งเครื่องบินจะมีขนาดใหญ่มากจนเผาผลาญเชื้อเพลิงมากขึ้นเช่นกัน ดังนั้นจึงจะมีจุดหนึ่งที่การเพิ่มขนาดของเครื่องบินเพื่อเพิ่มปริมาณเชื้อเพลิงและระยะการบินนั้นจะไม่คุ้มค่า จึงเป็นที่มาของการพัฒนาระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศอย่างจริงจัง ในการสาธิตประสิทธิภาพระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศของฝั่งสหรัฐอเมริกา เครื่องบินทิ้งระเบิด Boeing B-52 ในภารกิจลับกว่า 3 ลำบินติดต่อกันเป็นเวลากว่า 45 ชั่วโมงรอบโลก โดยมีเครื่องบินแทงเกอร์หรือเครื่องบินขนเชื้อเพลิงคอยเติมเชื้อเพลิงให้กับ Boeing B-52 ตามจุดต่างๆ เพื่อให้เครื่องบินบินต่อไปได้เรื่อยๆ โดยไม่ต้องลงจอด ปัจจุบันฝั่งสหรัฐอเมริกาได้เครื่องบินโบอิ้ง KC 135 และ KC-10 เป็นเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงหลัก รูปแบบของการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศนั้นมี 2 แบบ คือการให้เครื่องบินที่เติมเชื้อเพลิงนำท่อรับมาเสียบเข้ากับท่อของเครื่องบินแทงเกอร์ โดยท่อจากแทงเกอร์นั้นจะมีร่มขนาดเล็กเพื่อช่วยในการนำทางท่อจากฝั่งเครื่องบินที่จะรับเชื้อเพลิง ซึ่งหลักการทำงานนั้นเปรียบเสมือนแขนกลที่ฝั่งแทงเกอร์สามารถควบคุมได้ โดยที่มีเจ้าหน้าที่มาควบคุมโดยเฉพาะเพื่อควบคุมให้ท่อส่งเชื้อเพลิงต่อเข้ากับท่อรับของผู้รับ นักบินของเครื่องบินรับจะเป็นคนพยายามต่อท่อเชื้อเพลิง ขณะที่นักบินของเครื่องบินฝั่งรับแค่ต้องบินประชิดกับเครื่องบินแทงเกอร์ให้มากพอ ในการเติมเชื้อเพลิงให้กับเครื่องบิน F-16 และกริฟฟินไทยไปถล่มเขมรนั่นเอง
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัด พระศรีหนุนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านบินไปรับชมสีหนุวิว ด้านล่างนี้เลยนะครับผม พอดีไปเปลี่ยนเครื่องมานิดหน่อยนะครับ เครื่องนี้ น่าจะสวยกว่า เดี๋ยวผมจะบินผ่านจังหวัดพระศรีหนุนะครับ เมื่อจบภารกิจจากจังหวัดพระศรีหนุแล้วนะครับ ผมก็จะไป พนมเปญต่อนะครับ นี่นะครับ จังหวัดสีหนุวิวข้างล่างนี้ นี่นะครับ ผมเอียงให้ดูเลย เห็นไหมครับ นี่คือจังหวัดสีหนุนะครับ ข้างล่าง จะเห็นว่าตรงนั้นมีเกาะ มีสะพานข้ามไปเกาะตรงนี้ด้วยนะ เห็นไหมครับ นี่ เกาะอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเขาหรือเปล่า จะพาทุกท่านเลี้ยวกลับไปอีกทีนะครับ แถวนี้มีฐานทัพเรือเรียมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูฐานทัพเรือเรียม อยู่ที่จังหวัดพระศรีหนุนะครับ อยู่ติดติดเลยนะครับ ติดสนามบินเลย เห็นว่าเขาเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ มาโชว์ด้วยนะ ฐานทัพเรือเรียมนะครับ น่าจะอยู่ตรงปลายๆ ง่อนๆตรงนั้นนะครับ ผมเอียงให้ดู อาจจะเห็นท่าเรือนะครับ ผมเลี้ยวไปก่อนปึ๊บ เห็นไหมครับที่เป็นง่อนๆออกมาตรงแหลมๆนะครับ ที่ยื่นออกมาเห็นไหมครับนั่นแหละครับฐานทัพเรือเรียม นี่ข้างล่างนี้ก็จะเป็นฐานทัพตรงนู้นนะครับน่าจะเป็นฐานทัพ บินเร็วมากนะครับความเร็วน่าจะประมาณ 2-3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินเร็วนะครับบินเร็วเพื่อรับชม แบบเร็วๆนะครับผม ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel กัปตันเดียด้วยนะครับ พาชมฐานทัพเรือเรียมอีกรอบนึงครับ ผมเอาเมาส์ชี้ให้ดูนี่นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ข้างล่างนี้เลยครับเห็นไหมครับตรงนี้ นั่นแหละครับฐานทัพเรือเรียม ตรงนี้ก็จะมีเกาะ เป็นคล้ายๆชายหาดนะฝั่งทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับ ก็ ทะเลเขาก็น่าจะสวยเท่าๆกันกับไทยเราแหละครับแต่ว่าการโปรโมทการท่องเที่ยวก็แล้วแต่ว่าที่ไหน น่าเที่ยวกว่ากันนะครับพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยของประชาชน นะครับตรงนู้นก็เป็นสนามบินนะครับ ของจังหวัดพระศรีหนุนะครับเห็นไกลๆตรงนู้นนะครับ อันนี้จังหวัดพระศรีหนุนะครับเรากำลังจะบินผ่าน นะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นเมืองร้างไปแล้วหรือเปล่านะครับคนจีนเก็บกระเป๋ากลับบ้านกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านบินไปชมสนามบิน จังหวัดพระศรีหนุนะครับ ฟืบ อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับเพราะว่าผมบินเร็วใช้ความเร็วสูงครับ เห็นไหมครับนั่นคือสนามบิน ศรีหนุนะครับผม ด้านล่างนั้นเลยนะครับอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับต้องขออภัย โอเคครับเป้าหมายต่อไปคือไปพนมเปญครับด้วยเครื่องบิน F-16 ผมจะบินกลับ นะครับ ผ่านศรีหนุอีกรอบ ชมในมุมมองของโปรแกรม Microsoft Flight Simulator นะครับผม ไปครับ ไปครับกำลังพาทุกท่านบินไปต่อครับ ออกจาก จังหวัดพระศรีหนุแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอา F-16 ของเรานี้ บินไปพนมเปญต่อนะครับผม ผมชอบมุมมองเครื่องบิน F-16 นะเพราะว่ามันโล่งนะครับมันไม่มี ตัวมาบดบังสายตานะครับเราไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผม ใครที่อยากเห็นมุมมองของนักบิน Flight Simulator นะครับกดติดตาม Channel กัปตันเดียไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบินให้รับชมเรื่อยๆนะครับในมุมมองของนักบิน Flight Simulator นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจอยากจะ ลองไปบินเองฝึกบินเองนะครับเดี๋ยวทักเข้ามาที่แฟนเพจของกัปตันเดียได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำอุปกรณ์ให้ ครับสามารถเอาไปทำตามซื้อตามได้เลยนะครับท่านก็สามารถที่จะ เล่นแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับทุกคนมีสิทธิ์ขับเครื่องบิน Flight Simulator แบบนี้ได้นะครับที่บ้านหรือว่าอยากจะให้ลูกให้หลานลองฝึกเล่นฝึกขับเครื่องบินดูเผื่ออนาคตเขาได้เป็นนักบินจริงนะครับเขาก็จะได้มีพื้นฐาน อยู่นิดนึงนะครับอาจจะไม่ใช่ 100% อาจจะมีเรื่องของความภาวะความกดดันอะไรต่างๆที่นักบิน กองทัพเขาต้องเจอนะครับเวลาต้องเจอข้าศึกเวลาต้องทิ้งระเบิดเวลาต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะ ฝึกฝนก่อนได้นะครับ มันก็จำลองมาเหมือนจริงอยู่นะครับเหมือนจริงอยู่ นิดนึงนะครับแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะซื้ออุปกรณ์ส่วนไหน นะครับเพิ่มเติมหรือเปล่า ตอนนี้เรากำลังกลับไปที่พนมเปญนะครับ เหมือนความเร็วจะตกนะเครื่องยนต์ดับเมื่อกี้เดี๋ยวผมสตาร์ทใหม่ก่อน มันเป็นบั๊กของเครื่องเลย ทำไมอันนั้นขยับตลอดเลย โอเคครับไปกันต่อครับ เมื่อถึงพนมเปญแล้วผมก็จะลดระดับลงนะครับผม ตอนนี้เรายังไม่ถึง บินยาวๆนะครับผมคลิปผมอาจจะเป็นคลิปยาวนะเอาไว้ชม ฟินๆนะครับบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นมุมมอง ของนักบินรบนะครับผมเองก็ เป็นการสานฝันตัวเองเหมือนกันนะครับ มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักบินรบแต่ว่าก็ด้วยความ จังหวะชีวิตและโอกาสนะครับ เรียนไม่เก่งด้วยนะครับตอนนั้น ไปกันต่อครับเมื่อกี้เรามาจากสีหนุแล้วเราจะไปพนมเปญครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วผมก็จะลดระดับลงนะครับผม ข้างหน้านี่แหละพนมเปญ เล็งเลยนะครับแล้วก็ดิ่งเลย ดิ่งลงไปพนมเปญเลยนะครับ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับผม ผมก็จะหาบ้านฮุนเซนนะครับจะจบคอนเทนต์นี้โดยการ กามิกาเซ่นะครับ มาดูกันว่า ผมจะกามิกาเซ่โดนบ้านไหมนะครับตอนนี้ผมเห็นบ้านละ ผมจะดิ่งใส่บ้านฮุนเซนเลยนะครับ ดูกันว่าจะ แม่นยำไหม มาครับ กามิกาเซ่ ตุ้ม <laughs> เรียบร้อยครับ <laughs> ชนบ้านฮุนเซนแล้วเรียบร้อยนะครับแม่นยำมาก โอเคครับสำหรับวันนี้ Channel กัปตันเดียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม โอ้ ฝุ่นคลุ้งเลยนะครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ F-16 พุ่งชนบ้านวุ้นเส้นนะครับ โอเคครับสำหรับกัปตันเดียวันนี้ก็ต้องขอจบภารกิจไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel กัปตันเดียด้วยครับ หรือว่าอยากจะสนับสนุนเป็นการ donate ก็สามารถสแกน QR Code ที่ตรงกลางจอตรงนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ Channel กัปตันเดียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ